รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5HD แห่งนี้ค่ะ วันนี้จะพูดคุยกันถึงเรื่องของการขับเคลื่อนอาหารไทย ให้โด่งดังไกลไปในระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารไทยแบบโบราณนะคะ แขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้เขาเป็นแชมป์การแข่งขันการทำอาหารไทย ซึ่งก็เป็นรายการที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะคะ เขาคว้าแชมป์มาได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการอ่านตำรับตำรานอกเหนือไปจากทักษะความสามารถในการทำอาหารไทยแบบโบราณ แต่ว่ายังร้อยเรียงเรื่องราวให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ได้ด้วย ดังนั้นเคล็ดลับตรงนี้เขามีวิธีคิดอย่างไร แล้วก็ฝันต่อไปที่จะสืบทอดอาหารไทยแบบโบราณ ให้กว้างขวางขึ้นให้เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จัก แล้วก็ไม่ให้สูญหายไปจากคนไทยแถมยังเป็นที่ติดใจของคนทั่วทั้งโลกได้ด้วยนั้นนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป พบกับคุณวลาสุระณลำปาง หรือว่าคุณซีตรอง ซึ่งเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟอาหารไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณซีตรอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับรายการใหญ่แล้วก็คว้าแชมป์ในระดับประเทศมา
ครับผม
ทราบว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจอาหาร ไม่ได้เปิดร้านอาหาร ไม่ได้เป็นเชฟมาก่อน
ครับผม
คิดยังไงถึงไปประกวด
ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติทำอาชีพเป็นนักกฎหมายครับเป็นนิติกรก็ดูแลเรื่องกฎหมายเป็นหลักให้คำปรึกษากับธุรกิจเป็นหลักนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่า มีความคาบเกี่ยวนิดนึงคือคุณแม่ก็เป็นแบบทำร้านขนม
อืม
ครับผมทำร้านขนมไทยเราก็จะคุ้นชินเกี่ยวกับเรื่องแบบของไทยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ต้องเป็นลูกมือคุณแม่ไหม
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็ก
<laughs> เวลามีฤดูที่เราต้องทำอาหารไทยเช่นทำเมี่ยงคำอย่างเงี้ยครับ ก็จะถึงแล้วต้องเรียกลูกหลานมานั่งทำนู่นทำนี่ช่วยกันเพราะว่าเครื่องเมี่ยงมันก็หลายอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็พอถึงเวลาทำเมี่ยงเราแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่เราแบบไม่อยากอยู่แบบอยากจะหนีไปข้างบ้านเลย
ค่ะ เอาเหรอ
เพราะว่ามันแบบนานมากแล้วก็แบบต้องละเอียดยิบ
เออ แล้วส่วนประกอบมันเยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ตามมาตรฐานที่แบบป้าหรือว่าแม่ตั้งไว้เนี่ยโดนเอ็ดแน่นอน
ค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ร่ำเรียนมาทางด้านนี้ หรือว่าไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าจะมาอยู่บนเส้นทางนี้ใช่ไหมคุณซีตรอง
ใช่ครับก็จบ
ค่ะเรียนนิติศาสตร์
ใช่ครับตรงนิติธรรมศาสตร์ครับผม แล้วก็ไม่เคยออกนอกทางจากการเป็นนักกฎหมายเลยครับ
ค่ะ
ระหว่างที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยเราก็ชอบทำอาหารของเราอยู่เหมือนกันเราก็ชอบไปตามค่ายอาสาที่ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วมันก็ต้องมีการทำอาหารทานกันเองเราก็จะกลายเป็นหนึ่งในคนที่ทุกคนน่ะอยากให้เข้าไปอยู่ในครัวแล้วก็แบบช่วยทำอาหารให้ทุกคนในค่ายทาน
อ๋อ <laughs>
เพราะว่าเราชอบเนรมิตเมนูอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆมาให้เขากินกันนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยเหมือนเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่ชอบทำเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่าอาหารเนี่ยต้องบอกว่าอาหารเหมือนเป็นอาวุธประจำตัวของผมอะผมใช้อาหารเนี่ยเป็นการในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่บ้างกับญาติผู้ใหญ่บ้างกับคนใหม่ๆที่เรารู้จักเรามักจะเอาอาหารไปให้เขาทานมีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างสนิทกันเขาบอกว่าเนี่ยมีรายการแข่งขันทำอาหารตอนนั้นซีซั่น1เลยครับเราก็ไม่เคยดูมาก่อน
อืม ยังเป็น เรื่องใหม่มาก
น้องก็ชวนไปดูตั้งแต่ซีซั่น1 MasterChef ซีซั่น1 หลังจากนั้นเราก็ติดทุกซีซั่นเลยครับ
ค่ะ
<laughs> โดนวางยาไว้
โดนวางยาไว้
<laughs> เราก็ติดมายาวๆจนกระทั่งวันหนึ่งน้องบอกว่า ควรไปแข่งได้แล้วนะเพราะว่าเวลาเราดูด้วยกันครับก็จะมีการบอกว่าเอ้ยอันนี้มันต้องเป็นแบบนี้สิโดยเฉพาะตอนที่เป็นแบบซีซั่น5ครับที่เขาตำพริกแกงกันเราก็แบบเอ้ยเวลามีโจทย์มาก็จะบอกว่าใส่นี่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 
อืม เราก็คิดตาม
ทุกคน คุณพ่อก็จะบอกว่าเนี่ยถ้ารู้ขนาดนี้ไปแข่งเถอะเราก็เลยว่า ไปก็ไปไปลองดูหน่อย
อา ค่ะก็เลยตัดสินใจเข้าสู่การแข่งขัน
<laughs> ใช่ครับ
ในซีซันที่6ค่ะแล้วก็การแข่งขันนี่ก็ตื่นเต้นเร้าใจมากแต่อย่างไรก็ตามทุกๆโจทย์เนี่ยคุณซีตรองก็ผ่านมาได้ที่เขาผ่านมาได้แล้วก็มีคนเชียร์เยอะมากแล้วก็อาหารที่เขาทำเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่ดีที่สุดของโจทย์นั้นๆเนี่ยบ่อยมากแทบทุกครั้งเลยไหม
ครับ อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่า
เกือบทุกครั้งเกือบทุกโจทย์ใช่ไหม
ก็ ครับผม
คุณซีตรองเขาจะคิดค้นหาวิธีการสร้างสรรค์หรือว่าประยุกต์อาหารไทยที่บางทีชื่อเป็นชื่อโบราณบ้างหรือว่าเป็นชื่อที่ก็ดูธรรมดาเป็นอาหารไทยทั่วๆไปแต่ว่าเขารังสรรค์ประดิษฐ์ประดอยแล้วก็มีอะไรอะไรอยู่ในนั้นนี่คือเอกลักษณ์ของคุณซีตรองที่ทำให้โดดเด่น
ครับผม ครับผม
พี่หนิงทราบอีกอย่างหนึ่งว่าคุณซีตรองอ่ะก่อนจะไปแข่งคือไปแข่งขันการทำอาหารเนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็คิดว่าต้องซ้อมทำอาหารแต่ปรากฏว่าเขาไม่หลับไม่นอนเพราะอ่านหนังสืออ่านอะไรคะ
อ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ครับแล้วก็อ่านหนังสือตำราทำอาหารด้วยและตำราทำอาหารบางเล่มอะครับเขาจะมีเขียนบางทีแม่ครัวเขาจะไม่ได้เขียนแค่สูตรไว้ครับก็จะเขียนว่าวาระท้ายสำรับก็จะมีการบอกว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างของคุณจีบ
อืม
บุญนาคหรือว่านามปากกาว่าหลานแม่ครัวหัวป่าเนี่ยก็จะมีการเขียนบอก
อืม อืม
ในวาระท้ายสำรับว่าที่มาของชื่อเนี้ยมาจากอะไรนะอย่างเช่นยำไก่วรพงศ์ก็มาจากที่ท่านเจ้าคุณวรพงศ์อยู่ในห้องท้องพระโรงช่วงนั้นพอดีแล้วก็มีการคุยกันว่าเนี่ยท่านเจ้าคุณวรพงศ์ชอบกินหัวปลี
อืม
หัวปลีย่างเนี่ยอร่อยไม่แพ้ไก่ก็เลยมีการคิดทำยำหัวปลีที่ไม่ได้ใส่ไก่แต่เรียกว่ายำไก่วรพงศ์
อืม เอ
แบบนี้ครับเราก็จะชอบว่าเอ๊ะมันมีดูมีเรื่องราวดีแล้วเราอยากเอาเรื่องราวตัวเนี้ยไปเล่าให้คนอื่นฟัง
ก็อ่านเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับสูตรอาหารแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
รวมไปถึงพวกอาหารชาววังอะไรต่างๆอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพอเราอ่านเจอจุดหนึ่งเราก็อยากจะรู้เพิ่มเราก็ต้องไปค้นในหนังสือเพิ่มแหละ
อืม <chuckles> ถึงว่าก่อนการแข่งขันนี่คืออ่านหนังสือหนักมากเห็นบอกว่าอ่านแบบเกือบโต้รุ่งอะ
ใช่ครับโดยเฉพาะช่วงที่แข่งก็คืออ่าน คือผมทำงานประจำใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีเวลาไปเข้าครัวอาจจะไม่ได้มีเวลาซ้อมเหมือนคนอื่นมากนักก็
อืม อืม
ใช้วิธีว่าอ่านหนังสือเอาแล้วก็เปิดทีวีเปิดยูทูบไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยจนถึงประมาณตีสองตีสามแล้วก็ค่อยนอนครับก็ตื่นเช้าไปทำงานครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประยุกต์
ผม ครับ
อาหารไทยโบราณมันประยุกต์ได้แค่ไหนที่ทำให้มันไม่ผิดสูตรมันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคืออาหารไทยโบราณแล้วนี่แหละแต่ว่าเอ๊ะมันอยู่ที่การจัดตกแต่งเหรอมันอยู่ที่ส่วนผสมที่มัน เปลี่ยนไปเหรอหรือมันวิธีการในการที่เราจะสืบสานอาหารไทยโบราณทำยังไงถึงจะไม่ผิด
โดยส่วนตัวครับผมมองว่าอาหารไทยโบราณอะบางชนิดเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วกันเนี่ย มันมีความงดงามมันมีรสชาติที่ค่อนข้างลงตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ปกติเวลาถ้าผมต้องประยุกต์จริงๆเช่นเวลาเราเจอโจทย์ที่มันไม่ใช่ของมัน
ค่ะ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นตอนทำแกงบวนก็ได้ครับเราได้โจทย์มาเป็นปลาสลิดกับไข่ปลาสลิด
อืมๆค่ะ
ผมก็เลยเลือกทำแกงบวนเพราะรู้สึกว่า ตัวไข่เนี่ยน่าจะมีมันเยอะๆเหมือนเครื่องในเพราะว่าเครื่องในก็มีมันแล้วก็มีความคาวเหมือนกัน
อ๋อ
เราก็จะพยายามเอาอะไรที่มันเทียบเคียงกันได้มาใส่แต่ถ้าถามว่ามันจะแบบ100%เหมือนของโบราณไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ถึง100%ของโบราณที่เขาใส่เครื่องในน่าจะอร่อยกว่าแต่ว่าเราก็พยายามดัดแปลงให้มันคล้ายที่สุดแล้วบางเรื่องอย่างเช่นแกงบวนเหมือนกัน
อืม
สูตรโบราณของหม่อมส้มจีนเขาก็ใส่เป็นนก เป็นนกที่ไม่เป็นนกเลยครับที่ไม่ใช่เครื่องในครับเป็นเนื้อนกทั้งตัวอะไรครับผมเราก็รู้สึกว่าแบบนี้แปลว่าแกงบวนเนี่ยมันก็สามารถประยุกต์ใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เครื่องในอย่างเดียวนะครับ
อืม แปลว่าเราก็สืบค้นว่าอาหารเมนูนั้นๆเนี่ยสูตรไหนใครทำอย่างไรตั้งแต่อดีต
ใช่ครับ
แปลว่ามันก็มีการประยุกต์มีการสืบทอดกันมาแบบที่ สูตรใครสูตรมัน
ใช่ครับหลายบ้านหลายตำรับก็ไม่เหมือนกัน
หรืออย่างตำรับชาววังตำหนักนู้นตำหนักนี้เนี่ยเขาก็ปรุงอาหารออกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับเหมือนบ้านเราเลยครับบ้านแต่ละคนบ้านเพื่อนบ้านเราก็ทำอาหารไม่เหมือนกัน
อ้อ ค่ะก็เลยศึกษาประวัติอาหารไทยควบคู่แบบการฝึกฝนด้วย
ครับผม
เลยออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
บางอย่างเนี่ยซึ่ง คนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับประทานแต่ว่า
ครับ
อาหารบางเมนูที่กรรมการชิมและกรรมการก็บอกว่า มันอย่างนี้เลย เคยรับประทานสมัยเด็กๆ อันนี้คือปลื้มไหม
โอ้โฮ
ปลื้มไหมคือมัน
ร้องไห้เลย <laughs>
ใช่ไหมน้ำตาไหลเลยไหม
ตอนนั้นคือแบบโอ้โฮเราแบบทำอาหารนี้แล้วคนที่ <tsk> จริงๆอย่างที่พี่หนิงบอกนะครับว่า เวลาเราทำเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน
ใช่มันคือโบราณอ่ะ
เหมือนในสูตรไหมแต่อันเนี้ยเวลาเหมือนเราแบบฝึกซ้อมมาแล้วคนที่เขาเคยทานอะเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช่เลยตอนนั้นคือแบบตื้นตันมากว่าเฮ้ยที่เราฝึกมามันถูกอย่างเงี้ยครับ
มันหลายปีผ่านมา ใช่เลย ใจฟูเลยนะ
<chuckles>
ค่ะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เมนูที่เขาทำตามโจทย์ แล้วก็กลายเป็นอาหารที่เป็นจานที่อร่อยที่สุด แล้วก็ กรรมการชมมาก ทั้งเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความแม่นยำหรือความเหมือนอาหารไทยโบราณ อันนี้มันคือเคล็ดลับที่มันจะเป็นการต่อยอดอาหารไทยจากสูตรโบราณให้มันสืบทอดต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหน หรือว่าวัตถุดิบมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ตามใช่ไหมคะ
ครับผม
อีกเรื่องนึงที่พี่หนิงเห็น เอาของคาวไปเป็นของหวาน เอาของหวานไปเป็นของคาว เอ้ยอย่างนี้ก็ทำได้ด้วย เอาคิดยังไง วิธีคิด
ต้องบอกว่าเวลาเราแข่งขันนะครับเวลาถ้าเราเรียกว่าไงนะถ้าเราใช้กระบวนท่าเดิมๆตลอดเราก็คิดว่าแบบ
ก็ธรรมดา
เดี๋ยวคนก็จะแบบ จำได้แล้วแหละว่าเดี๋ยวมาแนวนี้อีกแล้วเราก็เลยลองดัดแปลงกระบวนท่าเราสักที <chuckles> เวลาถึงรอบเป็นนั้นเป็นรอบ final เราก็แบบเปลี่ยนของคาวมาเป็นของหวานซะเลยคนจะได้แบบ ตามไม่ทันว่าเราจะใช้กระบวนท่าไหน
สุดยอด
<chuckles>
ตอนนั้นคือเอาข้าวแช่
ใช่ครับผม
มาเป็น
ไอศกรีมข้าวแช่
ไอศครีมข้าวแช่
ครับผม
ข้าวแช่มาเป็นไอศครีมข้าวแช่ อย่างเงี้ยค่ะ ถามว่า มันผิดไหม คือรสชาติมันยังอยู่ทุกอย่างมันยังอยู่ แต่ว่ามันสามารถประยุกต์ได้
ครับผม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้อาหารไทยนั้นน่ะไม่สูญหายไปไหน แต่ว่าต่อยอดออกไปได้เรื่อยๆ สุดแท้แต่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ฝีมือของผู้ปรุงหรือว่าเชฟนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะมาชวนคุยกับคุณซีตรองนะคะว่าแล้วหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ รายการแข่งขันการทำอาหารเป็นระดับแชมป์ของประเทศไทยแล้ว เขายังมีฝันอะไรต่อไปอีก แล้วก็เคล็ดลับหรือว่าสูตรหรือเสน่ห์ของอาหารไทย เขาจะเอาไปต่อยอดอะไรได้อีก ช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ยังคงอยู่กับคุณซีตรอง หรือว่าหลายคนเรียกว่าเชฟซีตรองไปแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟอาหารไทย คุณวลาสุระณลำปาง ซึ่งณวันนี้เนี่ย เขาไม่ได้คิดว่าจะหยุดอยู่เพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่เป็นแชมป์การแข่งขัน ก็มีความฝันที่จะเดินหน้าผลักดัน สืบทอด เผยแพร่องค์ความรู้เรื่องอาหารไทยไปอย่างต่อเนื่องอีก
ครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็จริงๆเรียนทำอาหาร
ซุ่มทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เรียนทำอาหารเพิ่มเติมครับแล้วก็ที่กำลังทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ประจำชีวิตตอนนี้เลยก็คือทำ
อืม
cookbook อยู่ครับผม
อืม
คือเราอยากเอาอาหารโบราณครับที่เราไปค้นเจอมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะนำกลับมาแบบทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรครับ
อืม
ก็เลยจะรวบรวมพวกอาหารโบราณเข้ามาไว้ในเล่มเดียวครับผม
แน่นอนว่าก็ต้องอ้างอิงถึงเมนูที่เราทำแข่งขันไปด้วยใช่ไหมคะเพราะว่านั่นคือสูตรสำเร็จที่ก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะที่บอกว่าไปเรียนอาหารเพิ่มแปลว่าตัวเองยังต้องการเติมเต็มในเรื่องอะไรอีก
อย่างที่บอกไว้ครับว่าผมไม่เคยเรียนทำอาหาร
อืม
มาเลยไม่เคยเรียนการเป็นเชฟนะครับ
อันนี้ทักษะส่วนตัวล้วนๆเลยอะ
พอ <laughs> ใช่ครับ
ก็เลยอยากไปเข้าหลักสูตรดูซิว่าอ๋อเขาจะถ่ายทอดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยากเป็นเชฟจริงๆสักทีนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะรู้ว่าการเรียนเชฟเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างครับ อยากเรียนรู้ตั้งแต่ขั้น basic พื้นฐานไปจนถึงขั้น advance ว่ามัน กว่าจะมาเป็นเชฟได้เราควรจะต้องรู้อะไรมากกว่านี้ครับผม
เป็นแชมป์ระดับประเทศไปแล้วกลับไปนับหนึ่งใหม่ ให้รู้ว่าพื้นฐานจริงๆมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราจะเรียนเป็นหลักสูตร
ใช่ครับผม
อืมค่ะแล้วก็ที่จะทำ cookbook เนี่ยนะคะจะทำเรียกว่าเป็นตำราอาหารสูตรของคุณซีตรองเนี่ย ในนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพอะไรบ้างถ้ามันเสร็จแล้ว
อ่า
ที่เราออกแบบไว้
ก็อยากให้ทุกคน ผมมาวาง ฟอร์มไว้เลยว่ารูปของอาหารจะต้องคือเวลาเราอ่านตำราสิ่งที่เราไม่เห็นเลยคือรูปของอาหารเวลาเราอ่านตำราโบราณเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้คนได้เห็นคือรูปลักษณ์มันเป็นยังไง
คือครูอาจารย์โบราณเขาอาจจะให้เราจินตนาการนะ
<chuckles> ใช่ครับ
เวลาเราดูตำราเช่นตำราโบราณตำราแบบสูตรอาหารชาววังอะไรก็เขียนมาแต่ว่า บางทีเนี่ย วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยคนรุ่นเรายังไม่รู้จักเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือจะต้องมีรูปให้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัตถุดิบเป็นอะไรอะไรอะไรต่างๆแล้วหน้าตาพอปรุงเสร็จจะเป็นยังไง
ใช่ถ้า ใช่ครับถ้าเป็นวัตถุดิบยากๆก็จะมีรูปมาแปะให้ดูพริกนกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<chuckles> สมุนไพรอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีการบอกเครื่องปรุงที่ชัดเจนเป็นหน่วยวัดไปเลยว่าเป็นกรัมเป็นช้อนโต๊ะเป็นถ้วยตวงเพราะว่าหนังสือโบราณนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะถ้าโบราณเลยจะไม่ได้บอกเลยว่าใส่อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นของท่านผู้หญิงเปลี่ยนก็จะมีบอกว่าใส่อันนี้1บาท1สลึง1เฟืองซึ่งถ้าเราจะไปนั่งทำตามอะใช่ครับเราก็เลยพยายามจะดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์มาให้เป็นสูตรของเราเลยครับผม
อืม <chuckles> เราก็ไปชั่งไม่ได้ละ ค่ะค่ะโอ้จริงๆแล้วสูตรโบราณอย่างท่านผู้หญิงเปลี่ยนก็ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็มีจริงๆมีตำรับพระวิมาดาเธออะไรต่างๆมากมายที่
ใช่ครับ เยอะเลยครับ
นี่แปลว่า เชฟซีตรองเนี่ยไปสืบค้นอะไรต่างๆที่เป็นอาหารโบราณขึ้นชื่ออย่างนี้เอาไว้
ใช่ครับอ่านก่อนนอนทุกวันครับ
อืม พี่หนิงถามหน่อยณวันนี้เนี่ยมันมีไหมวัตถุดิบที่ ไม่หลงเหลืออยู่แล้วหรือหาไม่ได้แล้วอะ
อืม
หรือว่าจริงๆยุคนี้เราก็ยังสามารถหาสิ่งเหล่านี้ได้อยู่
จริงๆหาได้ครับแต่ว่าหายากเช่นส้มซ่าอย่างเงี้ยครับ
<chuckles>
ส้มซ่าก็ยังมีอยู่บ้างตามร้านอาหารไทยโบราณแต่ว่าถ้าหาซื้อเนี่ยยากครับผมก็จะเจอแค่ร้านเดียวที่ปากคลองตลาดอีกหนึ่งร้านที่อตกแล้วก็อีกหนึ่งร้านที่ตลาดไทยที่เหลือก็หาผมก็หาไม่ได้แล้วครับ
อืม อืม โอ้ อ๋อ ค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ยังพอมี
ครับผม
แล้วก็อาหารไทยโบราณเนี่ยมันมีการปรุงรสอะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี้ยเรามีเครื่องปรุงรสต่างๆมากมายมันสามารถทดแทนกันได้ไหมหรือว่ารสชาติอาหารไทยแบบโบราณแท้ๆเนี่ยจริงๆคือมันต้องยังไงมันห้ามปรุงอะไรเข้าไปพิเศษไหม
จริงๆผมว่าอาหารไทยโบราณนะครับโดยเฉพาะอาหารไทยชาววังที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็เขาจะใช้วิธีการดึงรสชาติจากตัววัตถุดิบต่างๆออกมาให้มันเข้ากันพอมันมารวมกันแล้วมันก็ได้รสที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังพอดีแล้วก็ทานอร่อยครับโดยที่เราแทบจะไม่ต้องปรุงรสอะไรเข้าไปเลย
อ๋อค่ะๆแล้วก็จริงๆอะมันเป็นอาหารเป็นยาด้วยนะ
ใช่ครับผมว่าอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยาเลยครับผมแล้วก็เหมาะมากที่จะทานตามฤดูกาลของไทยด้วยครับ
ใช่ไหม อืม ค่ะ
คุณพ่อผมอะเป็นแพทย์แผนไทยที่เขาก็ชำนาญเรื่องสมุนไพรอยู่แล้ว
อ๋อ
<chuckles> ผมก็จะชอบ ถามคุณพ่อว่าอันเนี้ยมันกินได้ไหมรสชาติมันยังไง <chuckles>
ได้เปรียบตรงนี้นี่เององค์ความรู้เขา
ใช่ครับอันนี้คือเวลาอยู่ในรายการผมก็จะเจอวัตถุดิบที่เป็นแบบใบไม้ใบหญ้าที่คนอื่นไม่รู้จักผมก็จะแบบรู้เพราะผมอ่านหนังสือพ่อมาเหมือนกัน
ค่ะ อ ม อย่างงี้นี่เองค่ะแปลว่าอาหารไทยเนี่ยความมีเสน่ห์ของอาหารไทยคือทั้งรสชาติอร่อย
ครับ
ปรุงได้ทุกฤดูกาลมีวัตถุดิบที่หลากหลาย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อาหารเป็นยาด้วย
ใช่ครับแล้วแต่ละฤดูก็จะมีพืชผัก
อืมๆ
ผลไม้ที่มันแตกต่างกันแล้วมันก็จะเหมาะสมอยู่แล้วในการทำอาหารของแต่ละฤดูเพื่อจะนำมาทานแล้วเป็นยาครับผม
อืมๆ อืมๆๆ มาถึงตอนนี้นะคะนอกจากการไปเรียนทำอาหารเพิ่มเป็นจริงเป็นจังเลยแล้วก็เตรียมที่จะทำตำราอาหารก้าวต่อไป
ครับผม
ในอาชีพ เชฟเนี่ยจะไปถึงไหนคิดว่ามีฝันอะไรต่อไปอีก
ฝันที่เป็นฝันที่ใหญ่สุดของผมคือในอนาคตก็คือถ้านึกถึงอาหารไทยนึกถึงอาหารไทยโบราณอยากให้ทุกคน นึกถึงหน้าผมขึ้นมาเลยครับผม <chuckles> ก็เลยพยายามจะทำองค์ความรู้ต่างๆเผยแพร่ทั้งยูทูบทั้ง
อื ม
ไอจีส่วนตัวบ้างหรือว่าตัวที่เป็นเพจอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เราก็พยายามอยากให้ทุกคน
ค่ะ
เวลาอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับอาหารไทยก็ให้นึกถึงซีตองไว้ก่อนนะครับ <chuckles>
สุดยอดค่ะนี่คือความฝันที่ชัดเจนแล้วก็กำลังเดินหน้าไปสู่เส้นทางนั้นนะคะซึ่งพี่หนิงเชื่อว่าอีกไม่ไกลก็คงจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนตอนนี้ก็นึกถึงแล้วไม่ใช่ว่าไม่นึกถึงแต่ว่าพอยิ่งในระดับต่อไประดับสากลก็อยากจะให้เป็นแบรนด์ของอาหารไทยแล้วก็เป็นหนึ่งในเชฟที่เราจะนึกถึงในระดับโลก
ครับผม ครับ ครับ
ต้องก้าวไปขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะแปลความฝันแล้วก็ให้มันเป็นพลังขับเคลื่อนในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจอาหารของเมืองไทยตอนนี้เขาก็พูดกันเยอะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ตอนเนี้ยมันก็มีร้านอาหารไทย
ครับ
ทั่วโลก ใช่ไหม ซีตรองคิดว่ามันยังมีอะไรที่เราต้องไปเติมเต็มเพื่อให้มันแข็งแกร่งกว่านี้อีก
ผมว่า เราสามารถเติมเรียกว่าความหลากหลายของเมนูเข้าไปในร้านอาหารต่างๆได้ครับเพราะว่าถ้าพูดถึงตอนเนี้ย ต่างชาติเนี่ยน่าจะรู้จักอาหารของเราแค่ ไม่กี่เมนูใช่ครับผม
ไม่กี่อย่าง ต้มยำกุ้งผัดไทยอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ สังเกตว่าจะเริ่มมีอาหารชนิดใหม่ๆเข้าไปใน top list ของอาหารโลกเวลาเขาจัดลำดับเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆครับผมว่าหนึ่งในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์คือเราพยายามจะทำให้อาหารไทยของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าผมมั่นใจว่าอาหารแต่ละจานของเราอะรสชาติแทบไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะค่ะค่ะ อืม
แล้วมันสามารถอยู่ในลำดับจาก10ลำดับอาจจะเป็นเราสัก7ลำดับไปเลยก็ได้ในอนาคตนี้ครับผม
อืม ค่ะค่ะหลายคนบอกว่าพอทำอาหารไทยแล้วให้ฝรั่งรับประทานเนี่ยมันต้องนิดหน่อยมันต้องแปลงอะไรนิดหน่อยหรือว่าบางทีมันจะไม่ได้จัดจ้านเท่าแบบคนไทยรับประทานเองอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราจะเผยแพร่อาหารไทยในมุมของเชฟซีตองคิดว่าเราต้องทำยังไงให้คนทั่วโลกเขารับรู้ว่าเนี่ยคืออาหารไทยรสชาติต้องแบบเนี้ยคืออาหารไทยมันเป็นไปได้ไหม
ครับ ก็ผมมองว่า วัฒนธรรมคือการเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้อาหารของเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆอาจจะต้องมีการปรับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า
อืมๆ
ในการที่ปรับเนี่ยอาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่า mention ไว้หน่อยแล้วกันว่าของเดิมมันเป็นแบบนี้แต่วัน
อืม
ตำรับนี้สูตรนี้เราปรับให้มันทานง่ายขึ้น
อ
เพื่อจะได้อย่างน้อยก็จะได้มี
ื ม
reference ถึงว่าเออของเก่ามันเป็นยังไงนะครับผม
ไม่เพี้ยนจนกระทั่งรสชาติเดิมมันหายไปเลยอะไรงั้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
ฮึๆๆแล้วก็มีอะไรอีกคะที่เราจะสามารถผลักดันให้อุตสาหกรรมการทำอาหารไทยเนี่ยนะคะมันเติบโตแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้รวมถึงการที่จะเชิญชวนให้คนรุ่นใหม่ก้าวเข้ามาสู่วงการนี้มากขึ้นต้องทำยังไงคะ
ผมว่าทุกวันนี้เรา มองอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันหมดตรงที่ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็คือการเรียกว่าอะไรนะการชักชวนในแบบอ้อมๆผมมองว่าเป็น indirectly ละกันแต่ว่าไม่ได้ไปบังคับเขาว่าเขาจะต้องมาชอบแบบนี้
อื อๆๆๆ ค่ะ
มันไม่ได้มองไปแค่ถึงชาวต่างชาติแต่เรามองรวมไปถึงคนในบ้านเราวัยรุ่นคนสมัยใหม่ที่
ค่ะ
บางทีเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาหารไทยเราเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะมันอร่อยแบบนี้ด้วยนะ
<chuckles> อืม
เราก็จะคิดว่าอาหารต่างชาติอร่อยอาหารฝรั่งเศสอร่อยอาหารอิตาเลียนอร่อยเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
การที่เราจะไปบังคับให้เขาแบบมาชอบอาหารไทยเลยผมว่ามันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยเหมือนกันคือค่อยๆทำให้เขาซึมซับไปทีละนิดทีละน้อยนะครับก็
ค่ะ อืม
ทำให้เขาอยากลองทานมากขึ้นอย่างเช่นของละครเดี๋ยวนี้ก็จะมีการใส่อาหารไทยเข้าไป
ค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเอยอยากทานหาทานผมว่าก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง พอเขาได้มาลองจริงๆอยากทานจริงแล้วมาลองจริงก็จะรู้ว่าอ๋อมันอร่อยแบบนี้นี่เองก็อาจจะเป็นการติดใจแล้วก็
ค่ะ <chuckles>
บอกต่อเล่าต่อถ้าเป็นแบบ fine dine ไปเลยก็จะต้อง
อืม
เหมาะสำหรับคนที่แบบฐานะค่อนข้างจะดีหน่อย
จ่ายไหวหน่อยอา
ทีนี้พอเป็นตัวสตรีทฟู้ดก็เหมาะกับเด็กๆวัยรุ่นหรือว่าแบบ
ค่ะ
ชนชั้นกลาง
อื
ก็ทานง่ายนี่มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะแบบสตรีทฟู้ดคือทานง่ายใช่ครับ
ด่วนๆ <laughs> เออ
ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต่อให้เป็นอาหาร fine dine หรือเราก็สามารถนำมาปรับให้เป็นอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดหรือว่า grab and go ได้คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
ready to eat ซึ่งมันเหมาะกับยุคสมัยใหม่มากครับผมว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เทรนด์ของอาหารโลกเนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยเหมือนทางยุโรปเขาก็เริ่มแบบ ทำจากที่เขานิยม fine dining หรูๆหราๆเขาจะพยายามผลักดันตัวแซนด์วิชตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ในยุโรปนะครับผมว่าอาหารไทยก็ปรับแบบนั้นได้บางทีเราก็อาจจะเอาอาหารไทยหรูหราเช่นผมเอาแกงสิงหนไก่มาทำเป็นแบบ
อืม ค่ะ อืม อืม
เอามาทำเป็นน้ำซอสอะไรแล้วก็ใส่ไปในแบบ เหมือนเป็นแทนข้าวเหนียวหมูย่างไก่ย่างเราแบบนี้ให้มันทานได้ง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ครับผม
อืม ค่ะค่ะก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของบรรดาเชฟทั้งหลายนะคะพอบอกว่าพูดเชฟโอ้โหเชฟมันเอื้อมไม่ถึงต้องปีนบันไดเหมือนดนตรีคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> เออไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับคนที่รักในการทำอาหารแล้วก็อยากจะทำอาหารให้คนอื่นได้ลิ้มลอง
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นลูกค้าอุดหนุนกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดยืนที่เราจะสร้างตัวตนหรือว่าสร้างแบรนด์ขึ้นมาในอุตสาหกรรมอาหารนั้นเราจะอยู่ตรงไหน
ครับผม
อยู่ในระดับไหนเลเวลไหนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนหันมาช่วยกันผลักดันในเรื่องของอาหารไทย
ครับผม
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจสุดท้ายจากเชฟซีตรองค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ เมื่อสักครู่เราฟังเชฟซีตรอง พูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะ แล้วก็ธุรกิจอาหารไม่ว่าเราอยากจะก้าวเข้ามาแล้วก็อยู่ใน จุดยืนตรงไหนยังมีช่องว่างอยู่เสมอใช่ไหมคะในถนนสายนี้ใช่ไหมเชฟซีตรองคิดว่า
ครับผม
เราจะก้าวเข้าไปสู่ความฝันให้สำเร็จได้เนี่ยเราต้องทำยังไง
ยกตัวอย่างจากตัวผมเองเลยแล้วกันนะครับจากการที่เป็นนักกฎหมายธรรมดาแล้วก็
อืม
<laughs> อยากจะมาแข่งขันในรายการของการทำอาหารการเป็นเชฟก็ ต้องบอกว่ามันเป็นการ ข้ามข้ามถนนกระโดดข้ามเลนมาเลยดีกว่ามัน
อืมอืมอืม
ไม่ได้แบบไป collab อะไรกันมาก่อนเลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะบอกตัวเองเสมอว่าถ้าเราอยากมีอนาคตที่มันเปลี่ยนไป แปลว่าในปัจจุบันเราก็ต้องไม่ได้ทำสิ่งเดิมเราก็ต้องเปลี่ยนที่การกระทำของเราเหมือนกันครับผม
อืม อืมอืม
ตอนนั้นผมก็ใช้วิธีการอย่างที่บอกว่าเวลาที่เหลือจากการที่เราทำงานประจำเนี่ยซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอาชีพที่มั่นคงเป็นงานที่ stable ของเรา
อืม
เรามีเวลาหลังจากนั้นเราก็มาทุ่มให้กับความฝันของเราทั้งหมดนะครับผมและการที่เราจะฝันอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับเพราะว่า ฝันแล้วมันก็ต้องลงมือทำเราต้องเสียสละอะไรบางอย่างผมก็เลยเสียสละเวลาทั้งหมดที่ผมมีหลังจากการทำงานประจำก็เอามาใช้ในการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอ่านหนังสืออะไรครับผม
อืมแปลว่าความฝันไม่ได้นอนฝันแล้วก็ส้มมันจะหล่นมาหรือว่าความฝันนั้นอยู่ดีๆก็จะเนรมิตให้กลายเป็นจริงได้เราต้องทำอะไรบางอย่างด้วย
ครับผม
นอกเหนือจากเชฟซีตรองอะที่ทะลุออกมาจากโซนที่นิ่งๆสุขสบายแล้วก็มั่นคงอยู่แล้วที่เรียกว่า comfort zone นะคะทะลุออกมาแค่นั้นไม่พอแต่ยังทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำด้วยแล้วก็แลกกับการอดหลับอดนอนแลกกับการทำการบ้านอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากบอกน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการที่จะคว้าฝันยังไงไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเดียวกับเชฟซีตรองหรือว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็ตามในชีวิตของพวกเขา
ครับ ผมมองว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตไม่ว่าจะเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วบางคนอาจจะคิดว่า อุตส่าห์เรียนมาที่คณะนี้แล้วทำงานสายนี้แล้วก็ตรงสายกันซึ่งมันเป็นความคิดที่เราก็จะแบบ
อืม
เรามักจะถูกสอนมาแบบนี้ถูกไหมครับว่าเรียนตรงนี้ก็ต้องทำงานตรงนี้
อืม อืม
ผมว่าตอนนี้มันไม่มีวันมันมีคำว่าสายไปเลยที่เราจะทำสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เรารักขอแค่เรา
อืม
ลองใช้เวลาผมไม่ได้บอกให้ทุกคนแบบว่าหยุดอันนี้แล้วมาทำอันนี้เลยแต่เราลองใช้เวลาที่เราเหลือจากการทำอาชีพของเราเนี่ยมาลองดูว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยที่เราใช้เวลา
อืม อืม
เอาเวลาที่เราว่างมาลองใช้กับมันดูว่าเราชอบสิ่งนั้นจริงๆไหมแล้วมันสร้างอะไรได้บ้างผมว่า
อืม
ถ้าเราชอบมันอะเหมือนผมที่ชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อาหารไม่ว่าเวลาที่มีอะมันจะเหลือน้อยแค่ไหนเราจะนอนน้อยแค่ไหนผมว่าเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะว่ามันคือเรากำลังทำสิ่งที่เราชอบอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเจอสิ่งที่ชอบหรือว่ากำลังค้นหาสิ่งที่ชอบจงลุยเลยทำมันไปเลยแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะต้องแบบโอ๊ยเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือค่อยๆแบ่งเวลาทำในสิ่งที่รักหรือว่าเดินตามความฝันไปทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเมื่อมันถึงทางแยกเราอาจจะต้องตัดสินใจ
ครับผม ครับ
ว่าเราจะไปในทางที่รักหรือเราจะไปในทางที่มันดีอยู่แล้วนิ่งอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วหรือแม้แต่กระทั่งบางคนในชีวิตที่ประสบความสำเร็จเขาอาจจะเดิน2เส้นทางก็เป็นไปได้ที่เราพบเห็นทุกวันนี้นะคะเชฟนะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะฝันอะไรหรือว่า
อาใช่ครับ
ก้าวต่อไปมีเป้าหมายอะไรพี่หนิงก็เชื่อว่าเชฟซีตรองก็ ไปถึงฝันสำเร็จอย่างแน่นอนอย่างที่ทำมาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันเรื่องราวนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ